มาลิตาเรืงโนด่าเนะโนผัดตามอดย่าเอามาเอามา่เอามาแล้วก็แกะงเะมาเคลลี่มาขุดอะไรตุ๊ตุละขุดเคลลี่นะจ๊ะเคลลี่ะกองอะแต่ยังฟิวทุกอย่างตุยบตุ๊บอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมาแล้วจ๊ะ